แต่จักอย่างละสู้สบายดีพี่น้อง
อย่างไรอย่าง
หางยังบ่ทันพอบ่
หากเงินมันเบิดแหละอ้าย
ซื้อผักอย่างเดียวก็เบิด900,000กว่าล้าน
บ่แพงบ่ตัวนี้แอปเปิลตัวนี้นะ
คือ
ตัวนี้ถือกว่าหมู่อ้ายวะ
ถูกสุด พูดก็แพงโลละแสน
มีแล้วเฮ้ย
นี่ถ้าเปิดเป็น
ปลาตัวหนาจนเหลืองเพลียแห้งพี่น้องเอ้ยแล่นเป็นปิ่นๆอยู่
ใครอยากกินของกูมึงอยากกินบ่
เอาเลือกดู
เอาเลือกเฮ้ยเลือกเอาหน่อยงามๆมันสมบ่เอาบ่
เลือก
แคบมึงกูบ่เลือก
เฮาเป็นคนจ่ายเงิน
ย่าพ่อบอกว่าบ่อยาก
กูกับบ่เลือกแล้วกูเป็นคนผิด
ย่าพ่อบอกว่าบ่อยากสันส้มปานใด
เป็นไม่ได้
เอาน้ำตาล
บ่อยากซันเจ้า
แม่น
อ๋อจ้ะ
พ่อบอกว่าจะสั่นนะก็
สันหยัง
โอ้ที่จะกินผลไม้มาได้ ไปกินมาเงาะมาเบี้ยวเว้นหมดนั่น หมักอะไร
กูสากโทรศัพท์ไว้อยู่เด้อเดี๋ยวนี้ อย่าลืมนะสูก็อย่าได้ตีโหลดกลับมาเอาอีกนะ
ข้าวโพดนะคือทำงานบ่เลยคน
อิหยัง โหดนะ ไอ้ข้าวโพดเฮ้ย
กูสาก เด้ข้าวโพด
อืม อืม โอ้พยังอยากกินอยู่ชู
ยังเงินจักแสนเดี๋ยวนี้
เอาอยู่ฮือหมัว อีแคท
เงินทั้งหมดพี่น้องเอ้ย
มึงดีๆเด้อเงินน่ะเด้อ
สปิโน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มึงอย่าโลเล
เจ็ด
เดี๋ยวมึงถือโคตรนับเงิน
แปด เก้าสิบ
เก็บหน่วยงามบ่เสียไปใส่บาท
เป็นล้าน
อันนี้นะลูกสาวกกแม่ใหญ่เหมือนพี่น้องอันนี้นะ
สอง สิบสาม14
อ่า
15
เออ
16
ลูกสาวกก
เลือกไวๆ
17
หลายคนก็สิคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เนาะ
18
สมบ่
เอื้อยของป้า
19
วางตรงมันมาเลย
ว่า
20
เอื้อยของป้าว่า
ยัง 2 ล้าน
หาก็ไปทำงานได้10มื้อยังบ่ทันได้ขี้ได้ดากหยังดอก
เฮ้ย
ชิมเลยแม่เนี่ยมันหล่น
ก็มาแม่
ก็ชิม
ไอ้ฮักก็ยืนซิมหมักลำไยเนาะ
ว่าแม่ป่วยมาก็ฮอดบ่ทันใจแม่ซ้ำดอกมาก็
มาแล้วก็เลยว่าใครบอกให้เจ้าซิมกูกำลังกินบอกมึงมา
กูจนตกใจเบิดเนาะ
ใครบอกมึงเหรอ
มาก็ฮอดบ่ทันเห็นใจแม่แม่ก็เสียก่อนตั้งแต่ตี
ปฏิกางับ
บ่เป็นหยังห่านประจำอ้าย
3พู้น มาฮอดจักโมงก็6 โมงฮอดแล้วมื้อเช้านี้
จับ
6 โมงกว่า
เออฮอด6 โมงกว่าแม่ก็เบิดตั้งแต่บ่าย
เฮ้ย เฮ้ย
ตี
ตัวอะไร
มันติดมึงก็เสียเสือ
3
ก็บ่เอามันมีตั้งหลายหน่วย
เฮ้ย
แอปเปิ้ลคือมันมีแต่หน่วยซ้ำๆ
เฮ้ยบ่เป็นหยังดอกกับบ่
บ่แม่นมันถิ่มกันขึ้นถิ่มกันลง
สาครบ่ฟ้าวซื้อหลายเพราะว่า ตามงบ เดี๋ยวมันสิเขินทางอื่น เอาอย่างละน้อยเพราะว่า
ซื้อผักอย่างเดียวก็เบิดเกือบล้าน
อืม
เอาม่วงเด้
บ่เอาก็สั่ง
เอา
เอาแต่หั้นแหละเอาเออเอาแต่หมากส้มนี่
เอาสองอย่าง
กับอันนั้น
อันนี้ก็ประมาณ3 โล
มาซื้อของไปในงานหั้นแหละมื้ออื่นนี่ เหยียบเวลาอยู่เดี๋ยวนี้นะบ่าย
ชิมมันก่อนเด้อ
2กว่าแล้ว
มันหวานหรือมันสม
ขนมเอามาหรือยัง ขนม เว้าพื้นป่าว่ากันเนาะพี่น้องมันก็บ่มีไผ เออ มันก็อาศัยเรา คิดเฮ็ดแต่เรานั่นแหละ ว่าแล้วก็ได้ โทรไปหาน้องมื้อเช้านี้ ตั้งแต่ดึกๆคิดว่าเราแกล้งมึงดู มันคิดว่าเราแกล้งมันแบบแกล้งบ่รับโทรศัพท์หรือว่าแกล้งปิดเน็ตหั้นเดะ เลาคิดว่ากูสิโทร ขอความช่วยเหลือนำเลาบ่ซั้นเลาคือปิดเน็ต โอ๊ย จักแม่นซาดเดะสู ดึงออกตรงๆโอ๊ยจักแม่นสูเด้ มันโพดอีหลีดาย
บ่แจ๊กบ่คนบ่มีหรอกใหญ่
<laughs> มึงประตูกูจะสิออก
คิดเบิ่งดู คิดเบิ่งดูอันชื่อยังอยากคิดมากล้วยบ่ในตลาด
นั่นแหละพี่น้อง
แนวแค่มึงก็เอาเมียในตี
มันก็เลยคิดแบบว่า
เอากะเมียนนี่แหละเฮ้ย
กลุ้มใจหั้นเดะจักสิเฮ็ดแนวใด
มึงบ่หิวเมียแล้วมึงก็ขึ้นไปจับเอา
อ๋อ
บ่มีทางออกบอกบ่ถูกเลยว่าจักสิเอาจั่งใดมื้อนี้ก็มา พากันมาซื้อ
อันนี้ยังหิวเอาได้เลย
พวกผักพวกอิหยังของ สารพัด บ่ได้เข้าไปนำเขาจักเขาได้หยังแหน่
ได้หลายอย่างนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ตัวมันสิแตะ
จักเขาได้หยังแหน่ดอก
ก็เบิดไปหลายล้านอยู่
โอ้ยปลาก็มันสิบ่เน่าบ่เคยก็ต้องยางขาดเลยนี่ให้แต่มันมาห่อนี่เนาะแค่เลย มันขาดเลย
เอ้ย
เอาออกไปไว้นอกพุ่นสู
เอาออกไปไว้นอกเอ้ย
โอ๊ย
เอ้ยหาทงสอนให้เฮาแหน่ นี่
ครบบ่
นั่นแหละครับ
โอเค
เงินบาท
พิลึกพิโลโพดโพลีเนาะสู
ซื้อบ่หลายได้นี่นะ
โอ้ยปกติหล่นโหลด
อันแรกซื้อบ่หลายยังเฮิง
อันนั้นขนาดประหยัดงบ
เป็นเงิน2,000 บาทกูว่า
ฮะ
นี่เงิน2,000 บาทไปใหญ่เลย
เอ้า มันบ่มาเลยบ่นี่
อีนอนดาวเลยเนี่ยมัน2,000
ยังเอาไปให้มันเฮ็ดหยังเนาะ แนวแล้วคันมันได้ไปนะ
เฮ้ย
เอาบ่
ได้เงิน2,000ไปใหญ่เลยมาเลย
ไปแบบบ่มาบ่
โอ้
เอาเอ้ย
เอาไปอยู่ตู้ ของตู้
โตอยู่ว่าให้แม่
จับทุกคน
เป็นหน้าไปเลย1,390,000
เหยียบได้บัดนี้สู ฮอดเฮือนกึกแล้วนะบัดนี้
เหยียบไปเหยียบแล้ว
บ่ได้จอดซะได้
จอดใช่
จอดเฮือนหาแล้ว
ไปน้ำมูกบนไปเลยหรือว่า
Let's go พี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คน
สาดีๆเฮ้ย
เมีย
เมื่อยพี่น้องเอ้ยขนาดบ่แม่น
เบาๆน่ะ
สู ตกลงกูเป็นเจ้าภาพบ่นี่
แม่น
เออจะผ่านนำกัน
จะเป็นผู้เต้นผู้แลนจุมาเป็นผู้เหตุ
โอ้ย
โอ้บ่แม่นจะว่าบ่เคยเป็นผู้เต้น
อันมองหน้ามันคือ
และ
แต่อยากได้แฮะ
เป็นผู้เต้นผู้แลนจุมาเป็นผู้เหตุ
เออแล้วเป็นผู้เต้นแล้วเป็นผู้เต้นจะว่าเป็นผู้แลน แลนนั่นแลนนี่ผู้จักหมองเอา
ซึ่งลุงหันสิ่งลิงนี้
ไปพ่อบักช่วยแล้วบ่นี่ สามคนนะชุบไปเห็นอีหยังหัวเป่าเครือขั้วอีไห้
โอเคตัดไปเฮ้ย ตัดไปรถ
เฮ้ยเอาเมื่ออะไรกัน ชัวเรื่องชัวเสือง
ไปถ่ายต่ออยู่เพื่อน ใครอยู่เนาะเนาะ
เต็มสองโตต่อกับมาเต้
ใช่ปะ
อันพวกของอะไรคนลงเบิด
ตัวนี้ก็ต้อง
มันเอาชาเล็กเนาะ บ่ได้เอา เข็นเนาะ รถเขียนยังน้ำอ้ายแล้วเสียเอาเมื่อขาย
<laughs> แม่นแต่ต้นไม้แม่นต้นไม้
นี่หน้ามันนั่นก็แน่
<laughs>
บ่แม่นแต่หน้ามัน
ยกมาวางแม่นแม่น
แซงซ้ำอันเคยแกะ
ข้างในน่ะมาเบิดบ่แม่นแต่น้ำ
ของส่วนตัวมัน
โอ้มาดูปลาวานะพี่น้องมันย่างเกี่ยวสิบ่มีแฮง
แม่นแต่น้ำลงมาเบิด เว้ย
คนแล้วแหละอ้ำแหละเอ้ยหาเราไปหาเห็ดนะ เออ บ่แม่นแต่แสงคำ อันนั้นของข่อยแสงคำนะ
แสงคำก็มาลง
แสงคำยังบ่ทันฮอดเวลา กลับไปเคลียร์ก่อน
พอแล้วเนาะเบิดแล้ว มันจะมาให้ครับ ก็
บ่เหรอ กูสงสารอีต่วนเด้ เบิ่งมันคือสิเมื่อย
อันนี้ของใส่บาตร
น้ำนี่
มาพี่สิไปรวมกันนี่เจ้าบ่จักห้องเมียคอยเมียเองคอยมา
เออเอาไปไว้โลด
เอามา เด็กน้อยสิเห็ดนะนะบ่ว่าอีนี่
เด็กหน่อยเอาเมื่อหายที่
ไก่ได้เสร็จอะไร
หมูยังอย่าบอกหมู หมูเบิดละ
จักเต้น ห้าม หาดอก
เคลียร์ยังจะเคลียร์
อย่าให้ฮิบเบ้า
อยู่ห้านโพน
เมื่อซื้อน้ำเคยหละนั่นดอกไม้คู่หนึ่ง
เอาซาเล้งนะออกไปเอา
เทียนกิ่งหนึ่ง หลุดถ้าเล่นของเป้าแคทอันนี้
เงิน 1,000 ก็อัน
939,000แล้วเอาแต่930,000
มันบริเบิร์ดอันตัวบริจดนี่ก็ยังบักหลาย
บาทนี้โตบริจ
อันผลไม้นะกะ
คนละไม้นะก็200,000
250,000
อุ้ย
อีข่าวช่องช้ำค่ำแต่
ฉันจะไปอื่นสองคำมือเช้านี่กูบ่อยากลงแล้วก็อย่าเช้าเดี๋ยวนี้
อะไร อะไรจะพาไป
เครียดขึ้นหัวเลยอะไรเป็นวินเหรอ วินแบบบ่มีแจมีจุ
คันสิไปกินนั่นน่ะเต๊กบ่ลง
กินได้ก็เฮ้ยอย่าปากกินโลดกินได้ก็กินโลดเฮ้ย
คันตำมาหุงเคยสมๆอาจสิอื่นลง
ทำให้กินนั่นเลย
ว่าเด็กจำเป็นเส
จดยัง
เดี๋ยวนี่ก็บ่แหง
จดยังอีก
อ่าเราสิจดไว้รวม
ผลไม้เด้
โอ้ยสิจดสิเจ็ดยังหาถิ่มมาบินฮะ จ่ายไปแล้วเลย
เงินกับเบิดแหละ
เงินก็เบิดแล้ว เหลือจักแสนก็แค่
เงินอยู่ละ
เหลืออยู่931,000 กีบกับ350 บาท
เงิน3 ล้านกับ1,100เรือ
ตามนั้น
สิพันกีบเต้งก็บ่ได้เอาเด้อเอ้ย
เฮ้ยเอ็งเอาใส่พันกีบแม่เอาเงินนี่นอน
เงิน
บ่เป็นหยังเฮ้ยเฮาเงินชาวใส่
ตื่มนะบ่เป็นหยังบอก
ตื่มบ่เป็นหยัง
คะแนนจะเอาบ่
คะแนนอย่าเอา
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
เฮ้ยพักเพิก
บ่เอิ้นไผ
ไปล้างไว้โลด
เอาไว้ พอพื้น
เดี๋ยวฮะ
มึงสิเห็ดเขาเห็นบ่ยัง
เต็งบ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวห่านหักเดี๋ยวสิเอาอิหยังเข้ามาอีกอยู่
คัน มันอยู่ 3 คืนย่านอยู่
จะเห็นหาย
กันแน่ๆยังอยู่
ออกไปถ่าไป ไปถ่ายอยู่ห่านไป เดี๋ยวพาเขามาได้
ยาสูบไปหาตำหาบ่เละได้
อยากได้น้ำ
กินข้าวแล้วเมื่อสักก่อนเมื่อสอง
แต่อยากได้น้ำมันเห็นยังจะอยากกินน้ำ
พี่น้องป้องไปเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวจั่งว่ากันอีกทีหนึ่ง
กินตำหุงมาเร็วกูบ่จำ
มันสิใส่หม้ออองหม้ออองกับบ่ว่างครับ
ข้าวโพดเด้อ
ใส่เฮ็ดหยังเฮ้ย
พากันเฮ็ดเด้อข้าวโพดนะ
อยาก
แรกอย่างตก
จับพอได้อื่นเขาลง
แรก
เฮ็ดหยังเฮ้ยต้ม
ตำหู
ตำหู เฮ้ยน่ะเต็งซื้อมา
คันสิให้กันกินอันนี้ก็กันจับบ่ลง
เฮ้ย เฮ้ยเด้น่ะ